โอเคครับ สอง ชั่วโมงผ่านไปนะฮะ งานเรียบร้อยแล้วฮะ เราทดสอบ four step กันหน่อยฮะ สำหรับ Toyota Vigo นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ คิวติดตั้งนะครับสำหรับตู้ band pass สิบ นิ้ว ทำการเช็ค four step ทุกคันนะฮะ เพื่อความมั่นใจนะฮะ เฟสลำโพงถูกทุกคันนะครับ ประตูหน้าซ้ายเช็คไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เช็คประตูหน้าขวานะครับ โอเคฮะ ปิดเปิด sound light ครับ อ่า คันนี้จะเห็นว่าหุ้มหนังเป็นสีครีมนะฮะ ตัดด้วยน้ำตาลนะครับ เลือกใช้ไฟเป็นสี warm white นะฮะ เปิดฮะ เดี๋ยวมาเช็ค wiring กันหน่อยฮะ ดูงานเข้าสายเก็บงานนะ power มี สอง ตัวในระบบนะครับ ตัวนี้ฮะ เอ หนึ่ง นะครับ ขับแผงหลังและแผงประตูฮะ งานเข้าสายเก็บงานนะครับ ในส่วนของ capa นะครับ วาย เอส เค นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ วาย เอส เค เบอร์พันนะครับ ทำหน้าที่ขับ sub นะฮะ sub ก็มาจากค่าย วาย เอส เค นะฮะ สิบ นิ้วนะฮะ ตัวนี้ wiring เรียบร้อยต่อมาเช็ค Sound System นะครับ Sound System ก็เริ่มจาก Head Unit เดิมนะครับ นี่ฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band จาก วาย เอส เค นะฮะ แผงประตูหน้า หกหกสี่สี่ นะครับ นี่ฮะ งาน wiring และงานระบบ นะครับ เราจะได้ยินเสียงนะครับ นี่ฮะ หกนิ้ว หก นิ้วทำงานนะครับ สี่ นิ้วทำงานนะครับ แผงประตูหน้าเสียงดังอยู่นะครับ จะได้ยินเสียง sub bass ทำงานและเสียงกลางทำงานนะครับ บ่งบอกถึง power amp ในระบบทำงานครบนะฮะ เดี๋ยวเราจะ มาดูตอนส่งงานนะครับ มาดูด้านหน้ากันหน่อยฮะ งานเข้าฟิลนะครับ ในระบบก็จะมี power amp สองตัว เอ หนึ่ง และ เอ สอง ฮะ นะจะรีวิว ส่งงานอีกหนึ่งบทเพลงนะฮะ โอเคครับ ติดตามได้เลยครับ